วันนี้สนุกแน่ ๆ เลยนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทุกท่านนะครับ เข้าสู่ Automate Income ผมพิทักษ์ AI โค้ชต้นนะครับ วันนี้นะครับเราจะเจาะลึกเข้าไปเลยนะครับว่าสินค้า product อะไรที่ทำเงินในตลาด affiliate โลกนะครับ แล้วเราจะดึง traffic เข้าอย่างรวดเร็วเลยนะครับพี่น้องดูตรงรายละเอียดตรงนี้ให้ดีนะครับ รายละเอียดที่สามารถที่จะขับเคลื่อนในการที่จะทำการ offer ตลาด affiliate นะครับสินค้า product ต่างๆครับได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปใน clickbank นะครับที่พี่น้อง คุ้นเคยอยู่นะครับ หากใครยังไม่เข้าใจ clickbank นะครับ ไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ ที่ผมอธิบาย clickbank ไว้นะครับ clickbank เป็นตลาด Marketplace ที่ใหญ่ ระดับโลกนะครับ ตลาดหนึ่งนะครับ มีสินค้าอยู่เยอะแยะมากมายนะครับ ทั้งดิจิตอลและ physical product นะครับ ดังนั้นพี่น้องสามารถที่จะเข้าไปทำการ offer สินค้าในตลาด affiliate นะครับของ Clickbank Marketplace ของ Clickbank ได้เลยนะครับ ซึ่ง Marketplace Affiliate นี้นะครับมีอยู่เยอะมากนะครับในตลาดโลกไม่ใช่เฉพาะในไทยหรือในเอเชียเท่านั้นนะครับ ในตลาดโลกนะครับมีเยอะมากๆ เพราะฉะนั้นพี่น้องต้องทำความเข้าใจนะครับ เราจะต้องเปิดตัวเองให้เข้าสู่ การเชื่อมต่อนะครับ ระบบของตลาดโลกให้ได้มากที่สุดนะครับ และจะทำให้เรามีศักยภาพและมีโอกาสในการที่จะทำเงินระดับสูงนะครับ ตรงนี้นะครับผมพยายามที่จะฝึกนะครับทำให้เราเห็นภาพนะครับว่าโอกาสมันเปิดเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงที่หลายๆ คนเข้าไปในออนไลน์กันเยอะมากนะครับ และสร้างเม็ดเงินกันสูงมากๆในระบบออนไลน์นะครับ ดังนั้นพี่น้องจำเป็นจะต้องศึกษาทำความเข้าใจนะครับ โมเดลธุรกิจเก่าๆเดิมๆใช้ไม่ได้ผลมากแล้วนะครับ จำเป็นจะต้องดึงธุรกิจรุ่นเก่านะครับ ขึ้นสู่ระบบออนไลน์ การดึงธุรกิจขึ้นสู่ระบบออนไลน์ ทุกคนต้องเข้าไปทำความเข้าใจว่าระบบ sales process เพื่อจะปิดการขายทำงานยังไงนะครับ การที่จะมีระบบ sales process พวกนั้นได้นะครับจำเป็นจะต้องมีเครื่องมือ แล้วเราจำเป็นจะต้องใช้เครื่องมือนั้นให้เป็นนะครับ เพื่อจะเป็นแต้มต่อในอนาคตนะครับ หากใครไม่เข้าใจกระบวนการนี้นะครับ ว่า traffic วิ่งเข้ามาแล้ว convert เป็นเม็ดเงินยังไง รับรองว่าเหนื่อยมากๆเลยนะครับ ในการที่จะทำธุรกิจในยุคหน้าหรือ คนทั่วไปนี่แหละครับจำเป็นต้องทำความเข้าใจในการหารายได้เพิ่มเข้ามานะครับ เพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากรายได้เส้นทางเดียวพี่น้องหลายคนที่ทำงานอยู่หรือเป็นฟรีแลนซ์หรือทำธุรกิจบางส่วนอยู่แต่ยัง หาช่องทางนะครับว่าจะทำเงินยังไง ตรงนี้เป็นโอกาสสูงมากๆนะครับที่น้องสามารถที่จะเข้าไปทำเงินตรงจุดนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไล่เรียงรายละเอียดนะครับ ว่าขั้นตอนเป็นยังไง แล้วก็เข้าไปสู่การประกอบระบบใน step ถัดไปที่ทำให้พี่น้องไปสัมผัสมิติใหม่ในการที่จะทำเงินออนไลน์นะครับ และ advance ขึ้นไปอีกก็สามารถที่จะดึงเงินเข้ามาแบบ auto ทำยังไงโลกก้าวไปถึงจุดนั้นแล้วนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ว่า AI เข้ามาช่วยเราได้ยังไง และเรานะครับในฐานะที่เป็น บุคคลทั่วไปนะครับจำเป็นต้องเรียนรู้เทคโนโลยียังไง เหมือนเราก็เรียนรู้มือถือนะครับ สมาร์ทโฟนทำยังไง ฟีเจอร์นี้ทำยังไงนะครับ เราจำเป็นต้องศึกษาและปรับตัวเองด่วนนะครับ เดี๋ยวผมเข้าให้ดูรายละเอียดนะครับ ให้พี่น้องเห็นภาพในรายละเอียดของโลกของ Affiliate นะครับ ซึ่งมีมูลค่าสูงมากๆเลยนะครับ ครับเราจะเข้าไปในแพลตฟอร์มของ Clickbank นะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับพี่น้องเข้าไป Register นะครับ กับ Clickbank ก็จะเป็น partner ของ Clickbank นะครับ ผมยังไม่เจาะ detail ลึกมากตรงนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการวิเคราะห์ ข้อมูลของสินค้านะครับ ที่ผมวิเคราะห์สินค้าให้แล้วตอนนี้นะครับ ในกลุ่มของ e-business นะครับ กลุ่มธุรกิจนะครับ เป็น sector ที่ทำเงินสูงอีก sector หนึ่งนะครับพี่น้องเข้าไปนะครับ ในการที่จะหา Product ตัวไหนมีศักยภาพนะครับ พี่น้อง cross กัน 2 อย่างนะครับ อย่างที่ 1 ก็คือไปดูตรงจุด Popular นะครับ คลิกตรงจุด Popular นะครับ แล้วก็ดูว่า Product นั้นขึ้นอันดับ top ไหมนะครับ ถ้าขึ้นอันดับ top แสดงว่ามีความต้องการสูงในตลาดนะครับ แล้วคลิกตรง Popular เปลี่ยนเป็น Gravity ถ้าเปลี่ยน Gravity แล้วยังอยู่ในระดับ Top Rank นะครับ แสดงว่าสินค้าตัวนั้น ขายได้นะครับ และมีความต้องการในตลาดสูงมากด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่ง Product ที่เราเช็คมานะครับ เป็น Product ที่มี average sale อยู่ที่ 99.92 US ดอลลาร์นะครับ สินค้าตัวนี้นะครับมีคอมมิชชั่นให้เรา average อยู่ที่ 50% เซลล์นะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าขายได้ 99.92 ก็ 50% Commission วิ่งเข้าทันทีเลยนะครับ ตรงนี้เป็น Digital Product นะครับ แล้วก็ Average Review อยู่ที่ประมาณ 50% นะครับ ไม่น้อยเลยนะครับคำว่า Review นะครับ ก็คือถ้ามีการซื้อซ้ำนะครับ ก็จะเป็นการที่จะให้คอมมิชชั่นพี่น้องต่อจากนั้นเนี่ยนะครับ ครับสินค้านี้เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่อง ตัว Home Business นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดนะครับว่าเราจะเข้าไปเอาตัวลิงก์นี้ได้ยังไงนะครับ เมื่อพี่น้องสมัครของ รายละเอียดของ clickbank แล้วนะครับ เป็น partner clickbank แล้วนะครับพี่น้องเข้าไปโปรโมทนะครับ ตรงสินค้าตัวนั้นนะครับ แล้วใส่nickname เข้าไปนะครับ ก็จะ generate hop link ออกมาให้พี่น้องนะครับ ซึ่ง hop link ตัวนี้นะครับ เราจะใช้ในการที่จะส่งเชื่อมต่อให้ผู้สนใจนะครับ คลิกผ่านลิงก์ตรงนี้ หากคลิกผ่านลิงก์ตัวนี้แล้วนะครับ จะเกิดคอมมิชชั่น 50%ขึ้นทันทีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในการที่จะสร้าง กระบวนการให้คนมาคลิกไม่ใช่อยู่ๆเอาลิงก์นี้ไปแปะ กระจายกันมั่วไปหมดเลยนะครับ ซึ่งเราต้องมีวิธีการระบบ sales process แบบที่ผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าเราจะต้องทำความเข้าใจกับระบบ sales process ตัวนี้นะครับ ว่าทำได้ยังไง และมีเครื่องมืออะไรล่ะ ในการที่จะเข้าไปขายในโลกออนไลน์นะครับ เรามาดูตรงนี้นะครับ ผมได้สร้างตัวระบบ sales process สำหรับ Product ตัวนี้ไว้ให้พี่น้องได้ฝึกแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับพี่น้องสามารถที่จะเข้าไป ใน Product ตัวนี้ได้เลยนะครับ ไปรับตัวระบบ sales process นี้นะครับ เดี๋ยวเรามีรายละเอียด ขั้นต่อไปนะครับ ในการที่จะฝึกพี่น้องนะครับ ในการสร้างเม็ดเงินขึ้นในระบบออนไลน์จริง ๆ นะครับ และนี่ก็คือหน้าตัวเพจเขาเรียกว่าหน้า landing page opt in page capture page นะครับ เป็นหน้าเดียวกันทั้งหมดนะครับ เพียงแต่ว่ารายละเอียดนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะ การที่เราเอาคอนเทนต์ของ vendor รายนั้นนะครับทำไมต้องเอา vendor คอนเทนต์ตัวนั้นนะครับ มาใช้งานนะครับ เพราะว่าเขามีทีมนะครับ ทีมการตลาดที่เขาวิเคราะห์แล้วว่า คำพูดนี้แหละ ประโยคนี้แหละ คนสนใจแล้วซื้อสินค้า นะครับ เราไม่จำเป็นเลยนะครับ ต้องมาคิดคอนเทนต์กันนะครับ วิเคราะห์คอนเทนต์ตรงจุดนั้นเอาคอนเทนต์ที่เขา provide แล้วนะครับ มาต่อยอดจะไวกว่ามากเลยนะครับ ไวกว่าไปเรียนคอนเทนต์จากศูนย์แล้วว่าโอ้โหมาประยุกต์ทุก sector เนี่ย รับรองว่าไม่ทันกินแน่นอนนะครับ ดังนั้นตัวรายละเอียดของตัวคอนเทนต์นี้นะครับ จะเข้ามาสร้างตัวระบบ landing page นะครับ โดยที่มีหน้าตาของ landing page ที่น้องเห็นตอนนี้นะครับ ตรง Product ตัวนี้นะครับเป็น สิ่งที่เขาเข้าไปใน Netflix นะครับ Netflix กระจายตัวอยู่ตอนนี้เข้าไปทุกครัวเรือนเลยนะครับเพราะว่ามันเกิดปัญหาเรื่องเจ้าโควิด -19 นะครับการที่ถูก ถอยกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ หลายๆคนก็ไม่รู้จะทำไงก็ดูหนังดูภาพยนตร์นะครับแต่ Netflix ต้องจ่ายรายเดือนถูกไหมครับ Product ตัวนี้นะครับมันมีอัลกอริทึมที่ทำยังไงมันสร้างเม็ดเงินจาก Netflix เป็นรายเดือนเข้าวิ่งน้องได้น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะมูลค่าของตลาดนี่ครับสูงมากๆในสหรัฐอเมริกานะครับดูปริมาณประชากรในสหรัฐอเมริกานะครับเยอะขนาดไหนนะครับตรงนั้นนะครับเป็นมูลค่าที่ไหลเข้ามาเยอะมากๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องไปดูนะครับว่าสินค้าตัวนี้นะครับจะมีศักยภาพได้ยังไงนะครับเราเจาะเข้าไปตรงรายละเอียดนะครับเมื่อมีผู้สนใจ เข้ามาที่หน้า landing page นะครับแล้วต้องการที่จะ start ตัวรายละเอียดนี้ในการทำเงินเนี่ยนะครับเพราะทุกคนต้องการตอนนี้ครับอยู่ที่บ้านอยากจะทำเงินทำธุรกิจทำยังไงนะครับแล้วก็เขาก็อยากจะรู้นะครับว่าเข้าไปทำได้ยังไงนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยระบบต้องการที่จะให้เขากรอกข้อมูลนิดนึงว่าคุณคือใครนะครับคุณคือใครแล้วก็อีเมลติดต่อมีไหมช่วยบอกเราหน่อยนะครับเราจะสื่อสารข้อมูลกลับไปให้ข้อมูล Data ที่สำคัญข้อมูลสำคัญนะครับจะสื่อสารไปให้นะครับเขาก็กรอกข้อมูลรายละเอียดชื่อกับอีเมลนะครับหลังจากนั้นเราก็เชื่อมต่อเข้าไปที่ไหนครับ ไปที่ vendor นะครับ vendor รับไม้ต่อนะครับไม่ใช่เราทำงานเพียงผู้เดียวนะครับเขาต้องการที่จะปิดการขายด้วยเช่นกันถูกไหมครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของ vendor นะครับของทางทีมต่างประเทศนะครับจะสานต่อรับจากเราเช่นกัน นะครับตรงจุดนี้นะครับสำคัญมากๆหากพี่น้องเข้าใจกระบวนการนี้นะครับพี่น้องจะทำกันเป็น partner เลยนะครับซึ่งช่วยกันในการที่จะสร้างให้เกิดการขายขึ้นมานะครับและเขาก็จะติดตามต่อเมื่อก็สามารถปิดการขายได้นะครับคอมมิชชั่นจะวิ่งเข้าเราทันที 50% นะครับ และนี่ก็คือศักยภาพอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจนะครับ ว่าเครื่องมือมันทำงานยังไงระบบ sales process ทำงานยังไงและเราไปเรียนรู้มันยังไงนะครับซึ่งตรงนี้เราเตรียมไว้แล้วนะครับใช้งานให้ได้ง่ายที่สุดจากผู้เริ่มต้นนะครับ คราวนี้เป็นประเด็นสำคัญตรงนี้ว่าแล้วเราจะเอาคนมาจากไหนล่ะดึง traffic มาจากจุดไหนนะครับมันมีระบบเครือข่ายโครงข่ายของ market ทีมนะครับ market นะครับที่เจาะในตลาดต่างๆครับตลาดนี้เป็นตลาดธุรกิจนะครับดังนั้นเราสามารถที่เข้าไประบบเครือข่ายนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับผมติดต่อไปที่เจสันบอกเจสันเนี่ยผมมีแต่ product อย่างเงี้ยนะครับเรามีลิงก์เชื่อมต่อระบบ sales process อย่างนี้นะครับเจสันช่วยดึงกลุ่มคนที่สนใจในด้านการทำเงินออนไลน์เข้ามาหน่อยได้ไหมนะครับถ้าเจสัน say yes โอเคจับมือเป็นพันธมิตรกันเพราะฉะนั้นกระบวนการคิดสองสมองแล้วนะฮะสองความคิดแล้วเจสันก็ช่วยด้วยที่อเมริกาถูกไหมครับเราก็ดึงตัวระบบ sales process ไปให้ถูกไหมครับดังนั้นกระบวนการจะถูก integrate เข้าหากันนะครับเจสันบอกเอ้าจะเอากี่คนล่ะ ถ้าเขามีนะครับ เราบอกว่า100คน โอเค say yes นะครับ100คน กระบวนการในการที่จะส่ง process คนที่ต้องการที่มี ศักยภาพสูง ผมใช้คำว่าศักยภาพสูงเลยนะครับ ตลาดคือตลาดโลกเป็นอย่างนี้ครับ กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพนะครับ จะมีสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย อังกฤษ พวกนี้จะมีกำลังซื้อสูงอยู่นะครับ ดังนั้นในการที่จะ สื่อสารเป็นระบบออนไลน์นะครับ หรือเขาอยู่ที่บ้านนะครับ มันมีศักยภาพสูงมากๆ ในการที่จะสามารถปิดการขายได้นะครับ เจสันก็จะส่งคนเข้ามานะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็เข้าสู่หน้า landing page ของเรา ถ้าศักยภาพของ vendor นะครับ และ product ตรงนั้น ตามที่เขา commit ไว้นะครับ เป็นไปตามผลลัพธ์นั้นนะครับ การ convert จะสูงมากๆนะครับ แต่บางคนบอกว่าผมต้องการที่จะ นำคนเข้ามาเยอะกว่านั้นจาก100คนเป็น1,000คนได้ไหม ได้นะครับ เขาสามารถที่จะ provide ได้ถึง 1,000 คน maximum ได้เช่นกันนะครับ ถามว่ามีเจสันคนเดียวนะไหมในการที่จะทำอย่างนี้ได้นะครับ มีคนอื่นอีกนะครับ ซึ่งเข้าไปในระบบ network ของเขานะครับ ที่แคนาดาสมมติแคนาดานะครับ เกรนอยู่ที่แคนาดาเนี่ยเกรนสามารถที่จะส่งคน 100 คน 1,000 คน เข้ามาได้เช่นกันนะครับ เหมือนที่ผมบอกไปแล้วนะครับ กลุ่มประเทศที่มีศักยภาพนะครับ อังกฤษ แคนาดาสหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย แต่ละคนเขาก็มีศักยภาพของเขาอยู่นะครับ และเขารู้ว่าผู้สนใจจริงๆ ที่มีเงินในการที่จะกำลังซื้อนะครับ อยู่ที่ไหนยังไงนะครับ ก็จะส่งเชื่อมต่อเข้าสู่ตัวระบบ landing page หรือ sales funnel ให้เรานะครับ และนี่คือผลลัพธ์นะครับที่เรา test ระบบนะครับ ปรากฏว่าใช้ได้ผล ยอดเยี่ยมนะครับ เราดึงคนเข้ามา 500 คนนะครับ แต่ provide ให้นะครับอยู่ที่ 550 กว่าคนนะครับ ดึงมาจากประเทศสหรัฐอเมริกา 78% นะครับอังกฤษ 10% นะครับแคนาดา 9% ออสเตรเลีย 3% นะครับ และเป็นกลุ่มประเทศที่มีศักยภาพทั้งนั้นเลยนะครับ และตรงนี้เป็นจุดที่สำคัญมากๆนะครับ ที่พี่น้องต้องทำความเข้าใจนะครับ ผมมีรายละเอียดนะครับพี่น้องเข้ามาที่ www นะครับ พิทักษ์-AI นะครับ /traffic ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับพิทักษ์-AI /traffic นะครับ เดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนรายละเอียดลึกไปมากกว่านี้นะครับ แล้วนำเครื่องมือนี้ไปใช้ยังไง ขั้นตอนประกอบระบบใช้ยังไง เพื่อที่จะทำให้เกิด การที่ดึง traffic ในปริมาณสูงเข้ามานะครับ ในการที่จะ convert เป็นเม็ดเงินในอนาคตเกิดขึ้นนะครับพี่น้องจะต้องยกระดับศักยภาพตัวเองขึ้นมานะครับ จะเห็นว่ารายละเอียดพวกนี้นะครับ บางคนกังวลเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอุปสรรคขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าคอนเทนต์ต่างๆ ถูกเตรียมไว้แล้ว เพียงแต่เรารู้การจัดวางลำดับขั้นตอนก่อนหลังทำยังไงแค่นั้นเองนะครับ และเครื่องมือต่างๆ ก็จะช่วยเราในการที่จะ drive ให้เราไปจับเงิน เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับและนี่ก็คือเคล็ดลับวันนี้นะครับผมที่ อยากจะให้ทุกคนนะครับพัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมานะครับในช่วงวิกฤตทั้งเศรษฐกิจทั้งโควิดอย่างนี้นะครับหรือเราอยู่ที่บ้านหรือเราวิตกกังวลต่างๆเรื่องงานการต่างๆนะครับ เข้าไปศึกษาทำเงินด่วนที่สุดเลยนะครับเข้าไปที่ www.pitakai/traffic นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในรายละเอียดในการที่จะ ประกอบระบบทั้งหมดขึ้นมาครับแล้ววันนี้นะครับผมหวังว่าพี่น้องทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้นะครับและก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับระมัดระวังเรื่องสุขภาพนะครับและก็ขอให้ทุกคนมีเม็ดเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางครับวันนี้ผมต้องขออนุญาตกลับลาพี่น้องไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ